สวัสดีค่ะ นี่เป็นการทดสอบหม้อนึ่งแรงดันขนาด 120 ขวดแบนนะคะ เป็นการทดสอบรอยรั่วและอุปกรณ์ก่อนการจัดส่งค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 121 องศานะคะ ความดันอยู่ที่ 1.5 บาร์แล้วนะคะ เมื่อได้แรงดันตามที่เราเซตค่าเอาไว้แล้วตัว safety valve ทำงานเองอัตโนมัติค่ะ รอยรั่วรอบถังไม่มีนะคะ หลังจาก safety valve ทำงานเองโดยอัตโนมัติแล้ว เมื่อเขา blow อากาศออกมา จนได้จุดที่เราตั้งเอาไว้เขาจะหยุดทำงานนะคะ หากแรงดันเกินเขาก็จะกลับมาทำงานเองโดยอัตโนมัติค่ะ หม้อนึ่งแรงดันนี้เป็นของคุณพยุงนะคะ ที่อยู่ปทุมคงคาค่ะ เจี๊ยบเป็นผู้ทำคลิปเองค่ะ